ง่ายตรงรถมอเตอร์ไซค์เจ๊
ที่ทำเมื่อเช้าครับ
ตรงรถมอเตอร์ไซค์
อันนี้สไลด์สไลด์เมื่อตอน
มันติ่มกว่านี้อีก แล้วก็
น้ำตกเลยครับทะเล ใช่ครับ
สัญจรไม่ได้แล้วตรงนั้นใช่เด้อแต่ว่าเอาตะเล็งมาแก้บ่ได้นะ
ฝั่งคลองครับ เพราะว่าหัวน้ำคลอง
อนุก็บ้านคนใช่ไหมพี่นนท์
ใช่ครับ อีกหลังหนึ่งก็ของเอ่อ
พาลูกน้องเคลียร์เลย
ผู้ใหญ่สมพงษ์ ฝั่งถนนฝั่งคลองฝั่งนู้นครับ
จาก บ้านโคกสามัคคีครับไปถึง ถนน บ้านหมู่สิบสองครับ
เราได้แก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับตรงนี้ฮะ
เราได้แก้ปัญหาก็คือว่าผมเองในฐานะที่เป็นประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านโคกสามัคคีแล้วก็บ้านโคกใหญ่นะครับเดิมทีก็เป็นบ้านโคกใหญ่ผมได้ประสานงานไปทางปลัดอบตห้วยตึกจูนะครับเพราะว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยตึกจูเขาได้หมดวาระลงผมก็ได้ประสานว่าหนึ่งก็ได้ให้ขอทรายขอกระสอบทรายนะครับผมก็ได้ระดมทุนพี่น้องนะครับช่วยพี่น้องแล้วก็ผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนนะครับได้มาช่วยกันนะครับมากอกทรายเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้น้ำไม่ให้ ฝายตรงนี้ได้ขาดนะครับเพื่อบรรเทาให้พี่น้องเบื้องต้นครับหมู่บ้านที่มากที่สุดก็คือจะเป็นหมู่สิบสองหมู่สามหมู่สิบสี่หมู่สิบหกหมู่ หมู่สิบสามหมู่หกนะครับตอนนี้ก็ ทางเข้ามาจากภูสิงห์นี่ก็กำลังดำเนินการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครหรืออะไรทุกฝ่ายได้ระดมทุนได้ระดมกำลังเข้าไปช่วยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นปภไม่ว่าจะเป็นชลประทานอะไรก็หน่วยงานต่างๆเจ้าหน้าที่ในภาครัฐนะครับได้ช่วยเหลือตลอดครับ ครับผม